โอเคนะฮะ แล้วก็มาต่อกันกับ Zombie Bowl O Rama กันใน part สุดท้ายแล้วฮะ ผมอยากเล่นมากเลย ไม่ไหวแล้ว ปล่อยไปเลย ก็ ตอนนี้นะฮะ เราก็จะส่งซอมบี้นะฮะ ลงไป หนามงอกต้องเอาหนามบ่ง <laughs> เบคอน ผมก็งงนะฮะ เป็นรูปไฟฟ้าแต่เป็นเบคอน ก็ตอนที่เกมนี้ออกมาก็ได้รับความนิยมเป็นพิเศษนะฮะ แต่ทำไม มันถึงไม่มีภาค2ออกมา นี่ หรือมันไม่มีลูกอุกกาบาตแล้ว <laughs> มันอาจจะจบแค่นี้ อาจจะแบบทำมาเล่นๆนะฮะ แบก น้ำแข็งเลย หนาวเย็นสุดขั้ว ไปเรื่อยมหัศจรรย์ เย็ดกี้ เปียง <laughs> ซอมบี้ปิด งอส้มสายน้ำผึ้ง เฮ้ย แม่ คือมองตรงนี้ เอ้ยเซ็งเลยเหลือเยอะเลย เอาเบคอนไปกิน ลูกไฟจะไหวเปล่าวะ น่าจะไหว เอ้ย อือหือทนไฟจริงนะมึงเนี่ย แบ่ง โอ้ไม่ใช้นะ ถ้าเป็นผมผมจะใช้ลูกใหญ่ หิวอ่ะ แหม่ เอ้ามันมีคนด้วยเหรอวะตรงเนี้ย มีเสียงผู้หญิงกรีดแล้วก็โดนกัด แล้วก็เฮือ เฮือประมาณว่าอยากเดาแล้วอะไรประมาณนี้นะ สไปค์ ทำหน้าเหวอเลยเว้ย <laughs> เยี่ยม เล็กลง ถือแสลงด้วยถือแสลงนี่ถึงเลยฮะ ก็มี2เกมนะที่ถือแสลงแล้วก็นึกได้ ก็มีฮาร์ดไซด์กับไอเนี่ยอะไรวะ ทอทหารอดทน โหกูเอาสกอร์ด้วยว่ะแม่ง ของเก็บกูไม่เอาแล้ว เช็ด แบะ มือ กำ ต่อย ต่อยจังๆ สแม็กแคม ไม่มีของแกล้งไม่มีของใช้เลยเว้ย เซ็ง โอ้เก็บของก็ไม่ได้อีก อีหมาป่าดีกว่า จ่อ วางขาไปเบย กินน้ำแป๊บ ซอมบี้ตัวเล็ก ไอ้น้ำยิงมันรู้สึกว่าจะแพ้ที่กั้นนะใช่ อ๋อไม่มีของใช้เลย ไม่ไม่ไม่ ปะ กูเห็นแต่ของอ่ะเห็นแก่ของ อันนั้นของใช้ปะวะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเฮ้ย เนี่ย กูหาแม่งเล่นว่ะ <laughs> เมื่อกี้ผมไม่ได้ตัดนะมันตัดเองอะ FPS ตกเพราะ FPS เนี่ยมันกินตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ย แม่งโคตรกินเลย เนี่ยตรงเนี้ย เต้นจะได้ป่าวะ เอาน้อยๆดูเฮ้ยแหลกแหลกแหลกอ่ะแหลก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  เยี่ยม สกอร์ทิ้งห่างฮะ จับเต้นเว้ย มันจะเลี้ยวทำติ่งแล้ววะ สไตล์ หมาป่าเลยเว้ย ดู พ่นออกพ่นออกพ่นออกก็อย่างนี้เลย นี่ ก็มีเพื่อนคนหนึ่งนะฮะเขามาขอว่าให้เล่นเทอร์เรียให้หน่อยก็จัดไป นะ เนอะตายห่าแล้วตกลาง แง่ มันเก็บของเลยว่ะ แม่งเล่นเก็บของ นี่ตุ้ม อ้าวกูแพ้ ไอ้ฮี กูแพ้ กำ เมย โอ้ย เอาไหม ไง แพ้อีกแล้วเว้ย กูนี่เล่นกากจังเลยทำไมกูเล่นปกติแม่งกูเล่นไม่แพ้พอกูแคสแล้วแม่งกูแพ้วะ <laughs> มึงยิงเบาเองนะ พินบอล ก็ชอบพินบอลกับโล่ แม่งมันเลย ไปเรื่อยมาสจัน เราใช้น้ำแข็งมาสจุย เพียง ทหารอดทน พินบอลมาสจันอีกแล้ว อยากได้บ้างจัง เว้ยแหลกแหลก FPS ตก FPS ตก ตกโคตรๆเลยเมื่อกี้ พ่อมึงตายอ่ะ สัตว์ ยืนขาสั่นนะเว้ย ทอทหารอดทน มึงสแมัคแคม โอ้โหแม่งของแก้ทุกอย่างเลยอะ อยากได้บ้างจังอะ เฮ้ย แม่งของแก้ทุกอย่างเลยเว้ยเซ็ง เยี่ยม ไอสัตว์ น้ำแข็ง มา ยิงไม่เข้าหรอก <laughs> รู้สึกว่าปกติยังไม่เข้าเลยมั้ง ถ้าเยอะเกินมันก็จะตายเองนะ ไงดีวะ มือแม่งจะโดนเลื่อยปะวะ ผมก็ไม่เคยลอง ไอ้สัสกูโดนเลื่อย เฉยเบย สไตล์เฉยเลย นอนไม่ใช้ด้วย ของดีๆทั้งนั้น มาใช้เก็บสเปรย์ รู้สึกว่าเก็บสเปรย์สกอร์จะได้เยอะกว่าปะ นะ ตามความรู้สึก เจ้า หมาป่าไปเลย พินบอล เจ็ดเป็ด เต็มเต็มหัวฮะ มองเข้าใส่พินบอล เต้น เอาเนื้อดีกว่า ยาฮู อ๋อ เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเนื้อทำอะไรเต้นไม่ได้ What the แปลง เพิ่งรู้แล้วเนี่ย โอ้โห เอาลูกเล็กจ้ะ ไม่ใช้ด้วย แหม่ใจดีใจดี รอบนี้ใจดีเว้ย ขอทหารอดทน น้ำแข็ง แหม จะได้ปะวะ ไม่เคยลอง เลี้ยงไม่ได้ฮะ เซ็งเบย เซ็งเลย ไม่ใช้ด้วยเมใจดีใจดี ตอนนี้ก็เหมือน Plants vs Zombies นะฮะเกมนี้ ก็ถ้าเป็น Plants vs Zombies เนี่ยเราจะใช้พืช จ้ะ แต่ในนี้เราจะใช้โบลิ่ง แป้ง ขาหักกันเลยทีเดียว ไซมาสเตอร์30ไอโบเอฟ แบ่ง What the fuck เพิ่งรู้นะเนี่ย เฮ้ยระหว่างการแคสด้วย เฮ้ย ไม่ทันกูล็อก FPS ตกชิบหายเมื่อกี้ <laughs> ทางเล็ก What the fuck กูเอาบอลใหญ่โว้ย ก็บอลใหญ่ก็ตกรางนี้ได้นะถ้าบังคับไม่ดี ใส่ไปเลย ทีนี้นี่บอกอีกแล้วเหรอ <laughs> เด้อเย่ ของแกล้งแม่งหมดแล้วเว้ย วัดรถโด ได้เท่าไหนเท่านั้นนะฮะ นี่ เรามีทุกอันเลย ใบเลื่อยมหัศจรรย์ มือมาสจวยสแม็กแคม ดับเบิล เรามีให้อีกฮะ ลูกเล็กดีกว่า หน่อไม่ใช้ด้วย เก็บของนะฮะเก็บของ ลงไปนอนนะ เยี่ยม You win. แล้วโลกก็ปลอดภัยอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้นะ นะฮะ ต้องขอบคุณ Mambo Jumper Improvement Team นะฮะแม่ ก็มีจอ Newcomer อ่านเองนะ ฮะ เยี่ยม free game mode is unlock นะฮะ free play ก็ การ cast ก็ต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะ ทุกคนที่ดูตั้งแต่ part 1จนถึง part นี้นะฮะแหม ลืม part ก็จะรู้นะฮะว่าการเก็บ strike นะฮะทำยังไง การเก็บถ้วย ก็อันนี้ก็จะบอกไว้ก่อนนะฮะ ก็อันนี้นะฮะ ก็ ไอ zombie dancing เนี่ย strike นะฮะ ก็ถ้ามันซอมบี้ ถ้าผู้เล่นอื่นเนี่ยแกล้งมานะเราต้อง strike ให้ได้นะครับ อันนี้ก็ สองอันนี้ไม่รู้นะ Strike or spare อ๋อ รู้แล้ว อันนี้ ก็จะเป็นอะไรนะ marking pen นะฮะ A strike or spare must made every frame of a game นะฮะ ก็ลองไปทำกันดูนะฮะ Now is game without using trick อ๋อ อันนี้ก็คือไม่ใช้ trick นะฮะ แล้วก็ตีเข้าปะ Trick or treat อ๋อ อันนี้ก็ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรวะ เล่นเกมนะฮะ ในเทศกาล Trick or Treat นะ ไม่มีด้วย ซึ่งสองอันนี้น่าจะทำยากที่สุดนะฮะ ก็อันนี้ทำง่ายหน่อย อันนี้ก็100 strike นะฮะ ก็เล่นบ่อยๆนะฮะ เก็บ strike โชไซดาว กัปตันสไตล์วิส วาสเมดดิซิงเซนซอมบี้อ๋อ อันนี้ก็คือ ทำลายนะฮะ สไตล์ ไอเนี่ยเรียกว่าอะไรวะ สไตล์ โล่นะฮะ ซอมบี้ถือโล่นะฮะ ซอมบี้ถือหลุมศพเนี่ย สไตล์ซอมบี้ถือหลุมศพนะฮะ Again Shield ใช่ใช่ Freedom Fighter Free Play Mode อ๋อ อันนี้ก็คือ เล่นจบ Free Play Mode นะฮะ อันนี้ก็ 12 strike in one game นะฮะ ก็คือ ทั้งเกมเนี่ยต้อง strike ให้ได้นะฮะ อันนี้ก็คือ เล่น 200 เกมนะฮะ อันนี้ก็ เก็บให้ได้1,000 point นะฮะ ก็อันนี้ไม่รู้ว่าทำยังไงนะ Of the Land ไม่รู้อ่ะ อันเนี้ยทำไม่เป็น อันเนี้ย นะ อันนี้ก็ตีทหาร อันนี้ก็ single mode complete นะฮะ ก็ Zombie Bowl O Rama ซีรีส์แรกของ channel เรานะฮะ channel เราก็ต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะ ก็อย่าลืม Subscribe ไลค์นะฮะ กันด้วยนะครับ เดี๋ยวเทอร์เรียจะออกแล้วนะ บ๊ายบาย